สวัสดีครับ วันนี้มาดูสถานการณ์ราคาข้าวนะครับ โดยเฉพาะข้าวเปลือกหอมมะลิ ว่ามีแนวโน้มราคาจะสูงขึ้นนะครับ ก็เพราะว่าเขาเก็บเกี่ยวหมดแล้วนั่นเอง นายณัฐกิจของทิพย์อธิบดีกรมการข้าวกล่าวว่าสำนักนโยบายและยุทธศาสตร์ข้าววิเคราะห์ราคาข้าวเปลือกทุกชนิดของเดือนเมษายน 2565 โดยเมื่อเทียบกับเดือนมกราคมที่ผ่านมาพบว่ามีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะข้าวหอมมะลิเพิ่มมากที่สุดรองมาเป็นข้าวปทุมธานี โดยเปรียบเทียบเป็นรายชนิดข้าวได้ดังต่อไปนี้ ราคาข้าวเปลือกหอมมะลิในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตันละ 12,500 ถึง 11,213 บาท เพิ่มขึ้น 1,287 บาท คิดเป็นร้อยละ 11.47 ราคาข้าวเปลือกหอมมะลิภาคกลางและภาคเหนือตันละ 12,000 ถึง 10,630 บาท เพิ่มขึ้น 1,370 บาท คิดเป็นร้อยละ 12.88 ราคาข้าวเปลือกปทุมธานีตันละ 11,000 ถึง 9,816 บาท เพิ่มขึ้น 1,184 บาท คิดเป็นร้อยละ 12.06 ราคาข้าวเปลือกเจ้าตันละ 8,500 ถึง 8,156 บาท เพิ่มขึ้น 314 บาท คิดเป็นร้อยละ 4.22 ราคาข้าวเปลือกเหนียวตันละ 10,100 ถึง 9,773 บาท เพิ่มขึ้น 327 บาท คิดเป็นร้อยละ 3.34 ทั้งนี้ราคาข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวและข้าวเปลือกเจ้าปรับตัวสูงขึ้น เนื่องจากปริมาณผลผลิตออกสู่ตลาดน้อย โรงสีบางรายต้องการสินค้าเพื่อใช้ในการเก็บสต็อก พร้อมกันนี้โรงงานผลิตอาหารสัตว์หันมารับซื้อข้าวเปลือกเจ้าเพิ่มมากขึ้นเพื่อนำไปสีเป็นข้าวกล้องสำหรับใช้เป็นวัตถุดิบอาหารสัตว์แทนข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ อธิบดีกรมการข้าวกล่าวเพิ่มเติมอีกว่าจากการวิเคราะห์ราคาข้าวสารทุกชนิดของเดือนเมษายน 2565 เมื่อเปรียบเทียบกับเดือนมกราคมพบว่าข้าวหอมมะลิเจ้า ข้าวเจ้าข้าวปทุมธานีมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นแต่ข้าวเหนียวมีแนวโน้มลดลงดังนี้ ราคาข้าวสารหอมมะลิ 100% ตันละ 26,900 ถึง 23,250 บาท เพิ่มขึ้น 3,650 บาท คิดเป็นร้อยละ 15.69 ราคาข้าวสารปทุมธานีตันละ 21,900 ถึง 18,710 บาท เพิ่มขึ้น 1,190 บาทคิดเป็นร้อยละ 17.05 ราคาข้าวสารเจ้า 100% ตันละ 14,500 ถึง 13,010 บาทเพิ่มขึ้น 1,490 บาทคิดเป็นร้อยละ 11.45 ส่วนข้าวสารเจ้า 5% และข้าวสารเจ้า 25% ราคาเพิ่มขึ้นเช่นกัน ราคาข้าวสารเหนียว 10% ตันละ 19,800 ถึง 20,300 บาทลดลง 500 บาทคิดเป็นร้อยละ 2.46 สำหรับสาเหตุที่ราคาข้าวสารทั้งข้าวเจ้าข้าวนึ่งปลายข้าวหอมมะลิและปลาย ข้าวปทุมธานีปรับตัวสูงขึ้นเนื่องจากผู้ประกอบการซื้อข้าวเพิ่มขึ้นเพื่อใช้ในการส่ง มอบให้กับคู่ค้าและต่างประเทศจึงเสนอราคา รับซื้อราคาสูงเพื่อให้ได้สินค้าตามปริมาณและคุณภาพที่ต้องการโดยความต้องการการรับซื้อและราคาที่เพิ่มขึ้นนี้ ส่งผลดีต่อชาวนาอย่างมาก อันนี้ก็เป็นข้อมูลด้านเดียวนะครับ ว่า ราคามันไปอยู่กับโรงสีหมด นี่ครับให้ภาพมันฟ้องครับ ราคาไปอยู่กับโรงสีหมดแล้วตอนนี้เขาเกี่ยวหมดแล้วจะมาขึ้นทำไม และวันนี้เป็นความอัปยศของไอ้พวกกรมการข้าวนะครับ หรือพวกรัฐบาลห่วยๆ ครับวันนี้ก็ หวังว่าข่าวสารนี้คงมีประโยชน์ครับขอบคุณครับผิดพลาดกันใดขออภัยมาที่นี้ด้วยครับขอบคุณครับ